โรงเรียนบึงศรีราชาพิทยาคม โดยดร.สาริศา จันแรม ผู้อำนวยการโรงเรียน นำทีมงานและส่งเสริมสนับสนุน ให้มีการบริหารขยะลดภาวะโลกร้อน โดยใช้ บี สาม เอส พี Model โดยโรงเรียนบึงศรีราชาพิทยาคม ได้นำยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และนำหลักการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้ง สิบเจ็ด เป้าหมาย SDGs ด้วยการดำเนินกิจกรรมตามโครงการรักโลก ด้วยการบริหารจัดการขยะ ลดภาวะโลกร้อน สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน พร้อมกับทำวิจัยควบคู่กันไป ซึ่งสอดคล้องกับมิติสิ่งแวดล้อม ครอบคลุมเป้าหมายที่ หก สิบสอง และ สิบห้าโดยเราร่วมกันศึกษาอย่างถ่องแท้ แล้วนำมาจัดทำแผนการดำเนินงาน เพื่อเป็นกรอบแนวคิดที่จะผลักดันดำเนินการไปสู่การบรรลุเป้าหมาย การพัฒนาที่ยั่งยืนในทุกมิติ ทั้งมิติด้านสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม ธรรมาภิบาล น้อมนำศาสตร์ของพระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สาม ประการ คือ มีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน โดยอาศัยความร่วมมือและการมีส่วนร่วมระหว่างกัน ภายในสถานศึกษา และหน่วยงานภายนอกสถานศึกษาทุกภาคส่วน ได้ดำเนินการขับเคลื่อนให้นักเรียนและบุคลากรภายในสถานศึกษา มีวิถีปลอดขยะ Zero Waste ตามหลักการ บี สาม เอส พี Model B คือ Best Practice การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ S ที่หนึ่งคือ Sufficiency Economy ยึดหลักพื้นฐานความพอเพียง S ที่สองคือ Smart BSP School นวัตกรรมรูปแบบการบริหารจัดการ และพัฒนาสู่ความเป็นสถานศึกษา S ที่สามคือ Sustainable Growth การพัฒนาที่ยั่งยืน และ P คือ Participation การมีส่วนร่วมสู่โรงเรียนคุณภาพนอกจากนี้ โรงเรียนบึงศรีราชาพิทยาคม ได้ร่วมทำ เอ็ม โอ ยู การบริหารจัดการขยะกับทางเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์และองค์กรเอกชน อันได้แก่ บริษัท Envico พี ที ที จี ซี ในการนำขยะพลาสติกจากกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้น เช่น กิจกรรมขวดแลกแต้ม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่นักเรียนสามารถนำขวดน้ำมาแลกของรางวัล และส่งขวดพลาสติกให้กับทางบริษัทเพื่อทำการ Up Up Recycle ให้เป็นของใช้ชิ้นใหม่ที่มีมูลค่าและใช้ประโยชน์ได้มากกว่าเดิม เพื่อทำเป็นเฟอร์นิเจอร์อื่นๆ กลับมาใช้ในโรงเรียน บูรณาการเข้ากับการจัดการเรียนการสอน กับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ พร้อมการปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ค่านิยมของคนไทย และความเป็นพลเมืองที่ดี การปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณลักษณะดังกล่าว จะเป็นพื้นฐานที่ดีในอนาคต สร้างเสริมสุขภาพอนามัยของบุคคล ให้อยู่อย่างมีความสุขบนพื้นฐานของความพอเพียง โดยงานสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบึงศรีราชาพิทยาคม มีนโยบายการปฏิบัติงานดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนดำเนินการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพ สอง ปลูกฝังจิตสำนึกด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน สาม ประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชน ในการดำเนินกิจกรรม ด้านอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม สี่ สร้างคน สร้างอาชีพ สร้างการมีรายได้ คืนคนดีสู่สังคมรุ่นต่อรุ่นด้วยการอนุรักษ์และพัฒนา